กะปิห่อใบตองย่างไฟอ่อนนะคะ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ แค่ได้ยินชื่อก็น้ำลายสอแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ วันนี้กันจะมาชวนเพื่อนๆตำน้ำพริกกะปิกันค่ะ ตำกันแบบง่ายๆ แต่อร่อยเข้มข้นมากๆเลยจ้า นะคะ การจะใช้กระเทียมไทยนะคะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกค่ะ พริกขี้หนูสวนนะคะ เขียวแดงค่ะ แซ่บไม่แซ่บต้องอยู่ที่พริกด้วยนะคะ แล้วก็มีกะปินะคะ กะปิน้ำพริกกะปิอ่ะจะอร่อยไม่อร่อยอะค่ะ ขึ้นอยู่กับกะปิด้วยนะ กะปิต้องอย่าเค็มมากเกินไป มะเขือพวง อันนี้เพื่อนๆจะใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่นะคะ นี่พอดีกันเดินไปหลังบ้าน พอดีเห็นมีอยู่สองสาม ช่อนี่เลยค่ะ ตำน้ำพริกดีกว่า กะปิอ่าพูดในส่วนของกะปินะคะ กะปิการ ได้กะปิมาใช่ป่ะ การก็เอาไปห่อใบตองอะเนาะ แล้วก็เอาไปย่าง ย่างในกระทะอะค่ะ แบบเหมือนกับการจีการย่างอย่างเงี้ย ให้มันมีความหอมเพิ่มความหอมนะคะ หรือเพื่อนๆจะไม่ย่างก็ได้ค่ะ สามารถตำได้เลยนะคะ ปกติถ้าการรีบๆกันก็จะไม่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 ปิ้งไม่ย่างอะค่ะ ก็ตำเลย ก็อร่อยดีค่ะ นี่ค่ะ ก็ของการก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีนี่ค่ะ น้ำมะนาว น้ำมะนาวนี่การเพิ่งคั้นสดๆเนี่ยไหมเม็ดยังลอยอยู่เลย ออกจากลูกมาเลยนะคะอ่าเพื่อเพื่อง่ายต่อการปรุงค่ะ แล้วก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือน้ำตาลปี๊บทั่วไปนี่แหละค่ะ มาเรามาเริ่มลงมือตำกันเลยค่ะเนาะน้ำพริกกะปิ แค่พูดชื่อแค่ได้ยินชื่อเนาะ <laughs> น้ำลายไหลหิวข้าวขึ้นมาทันทีเลยอ่ะชวนท้องร้องมากค่ะ โดยที่การนะคะ วันนี้ที่การจะตำนะคะหนึ่งครกนะคะ การจะใส่กระเทียมไทยประมาณสองช้อนโต๊ะสามช้อนโต๊ะนะตำครกใหญ่หน่อยประมาณนี้นะคะ การแกะเอาเปลือกนอกออก เพราะว่ามันตำทั้งเปลือกเลยอ่ะมันเป็นกากมันกินไม่สะดวกเนี่ยค่ะ เราตำกินเองนะคะทำกินเองอะค่ะ เราจะให้มันมีเนื้อหน่อย เราก็จะใส่กระเทียมเยอะหน่อยนะคะ เมื่อกี้กันใส่ไปเนี่ยประมาณ สามสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ พริก พริกขี้หนูสวนบอกเลยนะคะ อันนี้กันเก็บมาจากหลังบ้านกันเองแฮ่ปลูกไว้ สองสาม ต้นก็พอได้กินเนาะ นี่ไง ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยค่ะ อันนี้นะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย การใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ การล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ นี่กันจะเพิ่มอีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะมาจัดการตำสองส่วนนี้ก่อน จริงๆแล้วอ่ะ การอ่ะไม่อยากจะบอกเลย ว่าการทำกับข้าวอ่ะ น้ำพริกกะปิเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับการ <laughs> การทำกับข้าวน้ำพริกกะปินี่การตำได้ รู้สึกว่าเมนูท้ายๆเลยนะ กับแกงส้ม แกงส้มอีกอย่างหนึ่งปรุงยังไงก็ปรุงไม่ได้ที่สักที บางทีเราเติมไป อ้าว เติมหวาน อ้าว เค็ม อ้าว หวาน หวานไป อ้าว เราใส่รู้นะ ว่า อ่า พอหวานไป เราก็ต้องตัดเค็ม พอเราใส่เค็ม อ้าว หวานหาย โอ๊ย <laughs> กว่าจะปรับจูนกันได้เนาะไอ้พวกของพวกนี้มันต้องใช้ประสบการณ์อืมกันว่าประสบการณ์แล้วก็การทำบ่อยความชำนาญอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ทำกินเองยังไงก็อร่อยค่ะ ถึงเครื่องเนี่ยค่ะการจะตำให้ค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ มันจะได้สะดวกต่อการ กิน แต่เราทำกินเองอ่ะ เราก็ตำให้มัน มีเนื้อเขาเรียกมีเนื้อมันเข้มข้น พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนนี่มันจะหอมมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยิ่งถ้าเราปลูกเองด้วยเนาะ ปลอดสาร ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะ การก็ตำมาสักพักนะคะ พริกกับกระเทียมกันก็ละเอียดประมาณนี้นะคะ ไม่ถึงกับละเอียดยิบนะคะ ยังพอหยาบๆยังเป็นพอเป็นชิ้นอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆใส่กะปิที่เราปิ้งหรือย่างไว้นะคะ นี่นะคะ การตวงไว้แล้วนะคะ อันนี้ของการประมาณสองช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะของการจะเท่านี้ อันนี้สองช้อนโต๊ะ การจะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่กะปิไปสองช้อนโต๊ะเนาะ กะปิหอมมาก ตำให้เข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ การตำเข้ากันหมดได้ที่แล้วนะคะ การจะปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ อันวันนี้ที่การใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ไอ้ที่ดำๆนี่มันเป็นผึ้งนะคะ ตัวผึ้ง มันลงเข้าไปในน้ำตาลเนี่ยค่ะ การจะใส่น้ำตาลไปประมาณเนี่ยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ การใส่ไปแค่นี้ก่อน แล้วก็ลองตำแล้วก็เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ไม่พอใจไง เดี๋ยวค่อย ปรับเพิ่ม อันนี้รสชาติขึ้นอยู่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่ของการจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ การว่ากะปิมันไม่เค็ม ไม่เค็ม แต่มันก็มีความเค็มอยู่ในตัวของมันแล้วอะค่ะ มันจะเพิ่มไปอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ บี้ให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นการจะมาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำมะนาวนะคะ น้ำพริกกะปิสูตรของการเนี่ยคือจะมีรสเปรี้ยวนำนะคะ การจะใส่น้ำมะนาวไปสักประมาณห้าช้อนโต๊ะก่อนนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ให้เพื่อนผสมเลยค่ะ เพื่อนไม่ถนัด เพื่อนว่านี่เลย เอาสากออก การไม่ถนัด คนเลยค่ะ ใช้ช้อน ขั้นตอนการปรุงแล้วก็ชิมค่ะ ให้ได้ดั่งใจเลยนะคะ นี่เมื่อกี้กันใส่ไปห้าช้อน การยังไม่โอเค เพิ่มอีกสักประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ของการจะใช้น้ำมะนาวเยอะนะคะ มันจะหอมมากเลย ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหวานนะคะ รสนี้กันว่าโอเคละ ก็คือมันจะออกเปรี้ยวนะคะ แล้วก็หวาน หวานมานิดๆ อ่า แล้วก็มีเค็มตามมาหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวกันจะใส่น้ำตาลเพิ่มอีกนิดหนึ่ง มันยังเค็มมากไปแล้วก็ตัด นาวรวมใส่ไปทั้งหมด แปด ช้อนนะคะ แปดช้อนโต๊ะ อันนี้ อยู่ที่ความพอใจเลยนะคะ ของการจะออกเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็ม เปรี้ยวก็ไม่ใช่ว่าแบบเปรี้ยวโดดโดไปเลยนะคะ ไม่อะค่ะ มันจะกลมกล่อม มันจะพอดีกับมันเปรี้ยวหวานนะหลังจากนั้นการมีมะเขือพวงนะคะ นี่มะเขือพวงกลาง นี่โรยไปเลย เป็นท็อปปิ้งนะคะ ปลาทูทอด หรือไม่ก็เป็นพวกหมูสามชั้นคลุกซีอิ๊วอ่ะ ทอด โอ้ย มากินกับน้ำพริกกะปิ กินคู่กับผักสด แค่นี้เนาะชีวิต มีความสุขละ ตักใส่ถ้วยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่นะคะ น้ำพริกกะปิ ของการ เสร็จแล้วจ้า น้ำพริก น้ำพริกกะปิ สูตรของการเอง <laughs> เปรี้ยวหวานกลมกล่อมอร่อยลงตัวเลยค่ะนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องเคียงนะคะ เราสามารถทานได้หลากหลายเลยนะคะ วันนี้กันจัดได้เท่านี้อ่ามีปลาทูแม่กลองนะคะ ปลาทูหน้างอคอหักของแท้เลยค่ะ มะเขือนี่เลยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ นี่ยิงลูกโดดนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้ารสจัดจ้านมากเกินไปอะค่ะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ สูตรน้ำพริกกะปิตำง่ายๆ อร่อยได้ทุกถ้วยค่ะ ใครทำก็อร่อยนะคะ ฝากกันไปด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปหน้ากันมีอะไรง่ายๆ แซ่บๆ แบบนี้มาฝากกันอีกนะคะ รอติดตามชมกันค่ะ คลิปนี้การขอตัวไปกินข้าวกับน้ำพริกปลาทูก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ